ที่สหรัฐมีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรเสียชีวิตเป็นคนแรกในประเทศค่ะ สำนักงานสาธารณสุขลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเปิดเผยหลังจากได้รับการยืนยันจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐว่าพบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อฝีดาษวานรซึ่งถือเป็นรายแรกของประเทศ ผู้ป่วยคนดังกล่าวมีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงจนต้องเข้ารับการรักษาตัวก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะที่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ทางการรัฐเท็กซัสระบุว่าพบผู้เสียชีวิตรายแรกจากการติดเชื้อฝีดาษวานรแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นระบุว่าเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าเสียชีวิตจากการติดเชื้อ ล่าสุดตัวเลขผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรในสหรัฐอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คน
Ñu droit ne vote du fi am. Loolu beneen question la. Moo tax.
เจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความมั่นคงเซเนกัลเข้าควบคุมสถานการณ์ในสภาหลังจากกระบวนการลงมติเลือกประธานสภาคนใหม่เผชิญเหตุวุ่นวายเนื่องจากสมาชิกฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับกระบวนการลงคะแนนเสียงและพยายามเข้าขัดขวาง เหตุดังกล่าวทำให้เกิดการโต้เถียงในสภาตลอดทั้งวันก่อนที่จะปะทุถึงขีดสุดจนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องควบคุมตัวสมาชิกฝ่ายค้านที่พยายามยึดกล่องลงคะแนนเสียงออกจากที่ประชุม การประชุมครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จัดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมซึ่งทำให้พรรคร่วมรัฐบาลของประธานาธิบดีแมกีซาวมีที่นั่งในสภามากกว่าพรรคพันธมิตรฝ่ายค้านเพียงสองที่นั่งเท่านั้น อดีตนายทหารเซเนกัลซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวรณรงค์ลดขยะและสนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากว่า สิบหก ปีแล้วและได้ฉายาว่ามนุษย์พลาสติกสวมใส่ชุดตัดเย็บขึ้นเองจากแก้วและถุงพลาสติกและออกเดินตระเวนไปตามท้องถนนเขาตั้งเป้าจะเดินไปทั่วประเทศเพื่อรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงปัญหาเรื่องขยะพลาสติก และเพื่อผลักดันให้รัฐบาลบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการผลิตการนำเข้าการใช้รวมทั้งรวมถึงการจัดการขยะพลาสติกหลังจากผ่านกฎหมายมาแล้ว เจ็ด ปีแต่ยังไม่มีการบังคับใช้ เซเนกัลผลิตพลาสติกปีละ สองแสน ตันแต่นำกลับมารีไซเคิลเพียง เก้าพัน ตันเท่านั้น